พอเดี๋ยว ถามจริงนะ มึงคิดไงกับสไตล์อะ
มึงเลิกยุ่งเรื่องกูแล้วทำงานต่อได้ไหม
ทำไมอ่ะ เป็นพี่น้องกันน่ะ มีอะไรก็ต้องแชร์กันดิวะ กูเห็นกานต์กับน้องชายเขานะมีอะไรก็คุยกันทุกเรื่อง เล่นหัวตบหัวกันได้กูอยากมีแบบนั้นบ้างอ่ะ ไม่ได้หรอ อุ้ย ฟาเดล
นี่ไงพี่น้องที่มึงอยากได้
ไอ้สัตว์กูจริงจัง
ทำไมทุกคนต้องถามเรื่องนี้วะ พ่อมันก็ถามมึงก็ถาม
มึงก็ตอบมาดิ
เออกูชอบมัน
ชอบตรงไหนอ่ะ
ชอบความมั่นๆของมันอะ ดูตลกดิ
แล้วแบบ ภายนอกเงี้ย มีชอบอะไรพิเศษปะ
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยก็ตอบหน่อยดิอยากรู้ว่า
ชอบปากมัน
โอ้ หนาหนา จูบมันเงี้ยเหรอ อ่า เหมือนที่กูชอบตาการเลยอะ ยิ่งเวลาเข้าไปใกล้ๆตอนจูบนะ เหมือนกูจะหลงเข้าไปในตาเขาเลยอะ เคิร์มทุกทีเลยมึง แล้วยิ่งตอนจะได้กันนะ
เฮ้ย มึงไม่ต้องลงรายละเอียด เป็นพี่น้องกันมึงไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้
มึง กูไม่รู้นะว่ามึงรู้สึกกับสไตล์เหมือนที่กูรู้สึกกับกานต์หรือเปล่าอะ แต่กานต์เขาทำให้กูอยากตื่นให้ทุกเช้า โดยที่กูหวังว่าชีวิตกูจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กูอยากแชร์เรื่องราวของกูให้เขาฟัง โดยที่กูไม่ต้องโกหกอีกแล้วอะ กูเหนื่อยแล้วไอ้ฟาเดล กับการที่ต้องเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง แล้วมึงอะ ไม่อยากมีแบบนี้บ้างเหรอ
กูขอให้เขารับกูได้ในแบบที่กูเป็นก็พอแล้ว
กูว่านะ มันถึงเวลาของเราสองคนแล้วเว้ย
ถ้าทำภารกิจไอ้ลือรัตเสร็จเนี่ย เดี๋ยวกูขอลองคิดเรื่องนี้ดูแล้วกัน
ได้ แก้แค้นให้พ่อแม่กัน แล้วเราจะได้มีแฟนแบบสบายใจสักที